มาดูอาการควายเป็นสัตว์กันครับ อาการควายเป็นสัตว์พร้อมผสมนะครับ แม่ปรินานะฮะ คลอดลูกวันที่สามเมษายนวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนะครับ นี่ครับลูกมันเนี่ยลูกประมาณเล็กๆอย่างเงี้ยครับ ลูกชื่อรัตนา นะครับเป็นสัตว์ตัวผู้ก็จะมารออยู่ที่คอกครับ เดี๋ยวที่สังเกตก็คือเขาจะมีน้ำเมือกนะฮะเดี๋ยวไปไปดูน้ำเมือกกัน นี่ครับน้ำเมือกเขาจะไหลอย่างนี้นะครับ ตัวผู้ก็จะตามดอมดมนะฮะตัวเล็กตัวอะไรก็ ถ้าปล่อยไปตัวผู้ก็จะวิ่งตามนะครับ โอ้ อย่างนั้นเลย นะครับเห็นน้ำเมือกใสๆจับมันจะยืดเหนียวมากครับ เหมือนเรา ทำมือเป็นคืบก็ยังจะไม่หลุดนะฮะเพราะมันเหนียวจริง จับได้ไหมไม่รู้ตอนนี้ ก็ทำมาดู ใช่ไหมครับ ว่าจะจับเมมนี่ มันก็จะยืดเหนียวมากครับ เหมือนพิซซ่าอะ อารีนานี่เลย ก็จะตกใจหน่อยครับตื่นตื่นหน่อย มาเร็ว เขาจับมันจะเหนียวอย่างนี้ครับ เหมือนพิซซ่า เหนียวเหมือนขี้มูกครับ ยืด ยืด ประมาณนี้ฮะ ครับแล้วก็ลูกเขาก็ยังเล็กๆอยู่เพราะเขาลูกเกิดได้ยี่สิบเจ็ดวัน ยี่สิบสี่วันลูกเกิดได้ยี่สิบสี่วัน เกิดวันที่สาม เมษาวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษา คนเลี้ยงนะครับมือเลี้ยง เนี่ยตัวผู้นะครับก็จะมาเฝ้าหงไทยนะ สูงประมาณร้อยหกสิบ อ่าผมสูงร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบหกสามสิบเจ็ด ก็จะมาเฝ้า ตรงนี้ต่ำกว่าตรงนี้ และตัวผู้ก็จะมารอครับอย่างนี้เราผสมเทียมได้เลยนะครับนัดหมอมาดูได้เลยครับ ขึ้นมาเช้า ก็จะสมพรุ่งนี้ตอนเช้าหรือพรุ่งนี้ตอนเย็นก็ได้ครับ สวยงามมากครับ คือตั้งแต่ยี่สิบสี่ชั่วโมงถึงสามสิบหกชั่วโมงนับรอนะครับตั้งแต่เห็น ยี่สิบสี่ชั่วโมงไปถึงสามสิบหกชั่วโมงแล้ว หรือทางที่ดีถ้าเป็นผมผสมนะ ผมจะผสมพรุ่งนี้ตอนเช้า แล้วก็มาซ้ำอีกตอนเย็น ก็คือเป็นเช้าเย็นไปเลยครับ แล้วมีวิธีทีเด็ดให้ลูกตัวเมียด้วยนะ ผสมยังไงให้ลูกตัวเมียเนี่ยลูกตัวเมียผมเต็มคอกครับ คือเอาน้ำแข็งอาบให้มัน อาบก่อนผสม ผสมเสร็จอาบน้ำแข็งอีก ให้ตัวเขาเย็นนะ เพราะว่าอสุจิจะอยู่ในความเย็นเนี่ย ถ้าเกิดตัวเขาร้อนเนี่ย ตัวผู้มันจะแข็งแรงกว่า มันจะอยู่ได้นานกว่า แล้วก็วิ่งได้ดีกว่า ส่วนตัวเมียเนี่ยอ่อนแอกว่าก็จะตาย ก็จะตายไป ก็จะไม่แข็งแรงเท่าตัวผู้ แต่ทีนี้ถ้าอากาศเย็น อากาศเย็นทีนี้ เอ่อ อสุจิก็จะไม่ตายง่ายๆนะฮะ ก็จะไม่ตายง่าย ก็จะ ก็จะวิ่ง วิ่งได้ดีนะครับ เขาจะตื่นตกใจง่าย ปาลีนา
ไปดินะเร็วเร็วเร็ว
ชนกูอีกเลย
ชนเด้ชนเด้
ไม่ชนหรอก
ชนมาบ้านเนี่ยมันวิ่งไปหามัน
ไม่ชน
ตาเด้ กำ หานี่ก็กลับของมึงไป
แต่มันจะตื่นตกใจง่ายนะฮะ ปกติก็คือเราจะไปลูบไปจับมันก็จะเป็นธรรมดานะครับ เหมือนเอาดูอย่างไอ้ตัวนี้นะครับ เมื่อเราไปลูบไปจับมัน มันก็จะไม่ตกใจนะนะ มันก็จะจับได้ มันก็จะหน้ามึนนะ ตีหัวมันก็ยังจะไม่ ตีมันก็ได้ครับ แต่ ถ้าเกิดควายที่เป็นสัตว์แรงๆเงี้ยเขาเรียกเป็น เป็นเพศเป็นอะไรสักอย่าง
เพศสัมพันธ์
อืม พร้อมผสมพันธุ์เงี้ยครับ เป็นเพศเขาจะตื่นตกใจใจง่ายฮะ แล้วก็ไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่ อ๋อเขาจะสะดีดสะดิ้งมาครับ ตัวผู้เข้าใกล้เขาก็สะดีดสะดิ้ง ตัวผู้ไปดมไปแล้วเขาก็จะเกิด อะไรเขาก็จะ
ขึ้น
อืม สะดีดสะดิ้งอ่ะ ไม่ให้เขาใกล้เล่นตัวครับเรียก ก็จะเล่นตัวไปเรื่อยๆ จนกว่าเขาจะขึ้นเต็มที่ พอขึ้นเต็มที่เขาจะนิ่งนะฮะ เขาจะนิ่ง ตอนนี้เขาขึ้นโคมตัวอื่น เขาจะขึ้นโคมตัวอื่น แต่พอเขานิ่งแล้ว เขาจะยอมให้ตัวอื่นขึ้นโคม พอขึ้นโคมปุ๊บ นั่นแหละครับ ก็จะเสร็จ ครับ ชั่วโมงรอเลยครับ หนีไปแล้ว ว่ายังไงก็ปรึกษาปศุสัตว์ได้เลยครับ ถ้าเห็นอาการอย่างนี้ไม่ยากครับ นะครับ ตัวผู้มารอนะครับ หงส์อุทัยนะ สูงประมาณร้อยหกสิบครับ สูงใหญ่ยาวครับ กล้ามเนื้อเยอะ นี่อายุสามปีกว่าแล้ว คอยดู ปีใหม่นี้ หรือออกพรรษาจะใหญ่ขนาดไหน ตอนตอนเข้าปีที่สี่ นี่ได้สามปีครับ ดูหางฟูฟู
เดี๋ยวทำไม
ฟู
นี่นะ
มาเฝ้าตัวเมียครับ อาการเป็นสัตว์ก็มีแค่นี้แหละครับ ไม่ได้ดูยากอะไรเลยครับ คือเขาคลอดแล้ว ประมาณ ยี่สิบกว่าวัน อ่า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่วัน
เริ่มปรึกษาแล้ว
อันนี้ยี่สิบสี่วัน ก็เป็น เป็นตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วครับ ถ้าคนสังเกตดีๆเป็นเมื่อคืน พอตอนเช้ามาก็จะมีน้ำเมือกไหล เป็นก็คือจะมีควายตัวผู้แหละตามดม ควายเล็กตามดมอะไรเงี้ย นี่เราก็จะเล่นได้นะฮะลูกหงส์อุทัยนะฮะ หงส์อุทัยตัวนี้แหละกับแม่มูล่า จัฟฟาราบัตอะไรเขาเนี่ยแหละควายปะ
เป๋าตัง
ลูกเขาครับ
เออ
โอวัลติน สูงใหญ่ยาวครับนี่ ลูกตัวผู้ตัวเดียวในคอกนะครับนี่ นอกนั้นก็ตัวเมียหมดเลยครับ เดี๋ยวพาไปรู้จักก็ได้
เบิ่มพันล้าน
ชื่อแม่เรียกไอ้บุญหลายแต่ผมเรียกไอ้โอวัลตินนะ ดูขวัญครับ เป็นลูกครึ่งนะครับนี่ ดูครับมันก็อยู่กับแม่มัน ครับร้านผมสูงร้อยสามสิบหกสามสิบเจ็ดนะฮะนะ โอ้โหควายเพิ่ง สี่เดือนครับ ควายเพิ่งสี่เดือนนะดูเข้าไปเล่นด้วยกัน โอ้โห สุดๆครับ แม่มันก็ แล้วแต่มึงจะทำอะไร ขี่แม่มันได้ไหม ดีแก้ว
เอาไปยาวของก็ถึง
นี่คือควายป่านะครับนี่ สบายสบาย นอน
นอนนอน
วันนี้ท้อง
แม่จับ
ท้องไอ้หงส์อุทัยละ
จับเอาไว้สิ
หงส์อุทัยเป็นสายพญาหงส์ครับผม เล่นได้
จับน้ำจับ
เชื่องครับขี่ก็ได้นะครับนี่แต่ว่ามันเล็กอยู่ไม่อยากให้มันขี่ สี่เดือนแล้วครับ ไม่ใช่มันขี่แล้วเนี่ยแต่มันก็ไม่ฟังครับ ขี่ไปแล้วครับ
อ่ะ
หนักครับ
นักกี่แปดโล
อาการของควายเป็นสัตว์ กลับมาอยู่ที่คอกเจ๊ปรินาที่กำลังเป็นสัตว์นะฮะ ต้องการผสมพันธุ์ ถ้าใครไม่มีพ่อพันธุ์ก็ติดต่อหมอมาเลยครับ ผสมพ่อพันธุ์ตัวเด็ดๆมีมากมายเลยครับในประเทศไทยครับ ลูกเขาลูกเขาก็จะประมาณนี้ครับแม่เขาก็จะเป็นสัตว์เป็นสัตว์เพื่อพร้อมผสมผสมก็จะท้องอีก นี่เชื่องนะ นี่เลย เสื้อแดงเสื้ออะไรนี่ไม่ไม่ไม่ใช่ปัญหานะครับควายไม่มองเห็นแค่สองสีอะขาวดำเหมือนสุนัขครับ ไม่ไม่เกี่ยวกับใส่เสื้อแดงหรือใส่เสื้อน้ำเงินนะไม่ใส่เสื้อเหลืองอะไรไม่เกี่ยวครับ แดงเหลืองเขียวน้ำเงินไม่เป็นไรฮะ เรามารู้จักลูก เจ้าหงส์อุทัยกันดีกว่าทำไมถึงมีแต่ตัวเมีย คือด้วยความพิเศษของเขาด้วยครับหงส์อุทัยจะให้ลูกกับตัวเมียนะมันเดิน ไม่ใช่ไอ้นี่นะฮะ อันตัวแรกชื่อขนุนหนังครับ ลูกกับน้อยนา นี่ตัวนี้น้อยนา น้อยนาเป็นลูกของแม่แต้ว อาจารย์เป็นควายซื้อมาจากอุทัย น่าจะเป็นควายอีสานนะขายไปอุทัยแล้วก็ไปเจอ
บัสลา
แล้วคนที่แถวเนี้ยไปเจอที่อุทัยก็เลยซื้อกลับมา ก็เลยเป็นควายอุทัย
เป็นควายใบไฟ
สูงร้อยสี่สิบสามครับนั่นลูกลูกเขา อยู่ตรงตรงกลางนะ
อันนี้สาวลุงเพชร
นั่นก็เป็นลูกของอุทัยเหมือนกันครับ ตัวเมียเหมือนกัน ทั้งข้อนี้สี่ตัวนี้เป็นตัวเมียหมดเลย เคยไปผสมที่อื่นมาแล้ว มาเป็นตัวผู้ หลายๆสิ่งหลายอย่างรวมกันครับ ทั้งความเชื่อทั้ง อะไรด้วย หลายๆอย่าง นี่ครับ ลูกสาวลุงเพชร อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ลุงไพลินนะฮะ หรือว่า เมษา เกิดวันที่หนึ่งเมษาครับ
อันนี้ควายจะจุย
ดูลูกไอ้เบิ่มครับ
บัมพละ
มาเวลาเห็นแต่ข้างๆ
หางสวยท่าน
อันนี้สูง สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าครับ เทียบกับหลานผม ผมนี่ร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ด ตูดมันร้อยสี่สิบห้า มันขี่ทุกตัวครับ เป็นเรื่องธรรมดาของ ควายกับเด็ก ชิวๆครับ แม่เขาใหญ่มากครับ สายปานสุรินทร์ ปานสุรินทร์กินสุรา โอ้ให้ลูกน้องเขาเป็นไอ้เบิ้มพันล้าน เป็นลูกเบิ้มพันล้านไม่ต้องห่วงครับ แม่เขานี่หนักเป็นตันนะฮะ แม่เขาก็สูงร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหกนะครับ ถ้าท้องแก่ๆก็วัดได้ร้อยสี่สิบห้า ถ้าคลอดมาแล้วก็ สูงๆหน่อยก็ได้ร้อยสี่สิบหกครับจะดีดีหน่อย
พี่เอ็มดูมันจะให้ลูกมันจริงเหรอ
ตัวไหน
รัตนา
พอเราคุยมันฟังมันก็มาฟังเรานะ ปารีนานะฮะไม่ดื้อครับดูวงเขา ปารีนาเอ้ย ดูเขาครับดูดูเขาดีกว่า ดูดูเขาดีกว่า
กินไม่ได้ กินไม่ได้
รัตรัตนา
รัตนากินไม่ได้นะเอ้ยโทษโทษโทษ
ลูกหงอุทัย รัตนา นมแล้ว ถ้าเกิดเราไม่ผสมก็ อีกยี่สิบเอ็ดวันก็จะเป็นแบบนี้อีกครับ ถามว่าจะเป็นแบบนี้อีกประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ ผมบอกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ฮะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองวันเนี่ยยังไงก็เป็นน้ำเมือกไหลแบบนี้ครับ ยืดๆเหมือนพิซซ่านะครับ
ยัง
นะครับไอ้เจ้าหงส์ไทยที่ให้ลูกตัวเมีย เยอะที่สุดครับสิบตัวให้ลูกตัวเมียถึงเก้าตัวครับผสมให้ป้าไปสามสี่ตัวยายนาฏไอ้ไอ้หมูผสมให้ยายนาฏไปกี่ตัวสามหรือสี่อะที่ออกตัวเมียน่ะยายนาฏ
สอง
สองสามไม่ใช่ไหม
สองมีตัวที่ผึ่งออกไหมนะ
เออเสียออกอ๋อตัว
สอง มีมีนาก็หงยก
ตัวเมียตัวเมียชื่อมีนาก็หงยก
อ่า
อ๋อที่ล่าสุดเนี่ย ล่าสุดได้ตัวเมียอีกสองครับหงอุทัย จัดมาอีกสองแล้วครับ ก่อนหน้านั้นอีก สาม ได้ตัวเมียอีกครับแต่ว่าตอนที่เขาอายุสองปี สองปีตอนที่เขาอายุสิบแปดเดือนเขาก็ผสมได้แล้วนะ มันมันก็ฟัดกันเองฮะ ไม่มีใครบังคับครับ สูงประมาณร้อยหกสิบเซน อันนี้ลูกสาวซูโม่ครับ ไปฝากผสมกับเขามา ได้ลูกตัวผู้
ชื่อต้องหยอด
ชื่อต้องหยอดไม่ได้เรื่องเลย
มันชื่อไอ้เต็งหนึ่งแต่คำคำมันต้องหยอดเกิน
หำมันต้องหยอดก็เลยเรียกไอ้หำต้องหยอด ลูกสาวซูโม่ครับผม เรื่องกล้ามเนื้ออะไรดีอะ แต่ส่วนสูงแค่ร้อยสี่สิบครับ ดูหน้าก็ดูครับ หน้าเหมือนเทพมงคลนะเทพมงคลหน้าก็เหมือนซูโม่ครับ วันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ไหนดูดิ กินเนื้อหลาย นะครับดูครับหน้าเหมือนเทพมงคลนะ แต่มันเป็นลูกซูโม่นะไอ้ตัวนี้ เทพมงคลเป็นลูกเบิ้มพันล้าน กำเนื้อความหนา ดูหลังดูหลัง ดูหลังครับเอ็ดเป็ดครับ หนามาก มีมีแอ่งน้ำข้างหลังด้วย นี่ตอนนี้ท้องหงอุทัยอยู่ จะจำไม่ได้ว่าท้องกี่เดือนแล้วต้องไปเปิดดูครับ
คุณเปิดสมุดดูออก
ต้องเปิดสมมติดูมันแล้วก็ดูดู YouTube ดูมันก็ย้อนกลับมา พอคลอดสิบเอ็ดเดือนมันก็คลอดนะ YouTube มันเอ้ยถ้า ถ้า Facebook มันจะหนึ่งปีหนึ่งปีเราก็จะเห็นเลยฮะ แม่นี้ก็ซื้อมาจากอุทัยเหมือนกันครับมาจากพี่วินัยก็ท้องกับหงอุทัยเหมือนกันครับ ไม่นานก็คงคลอด
แต่ลูกมันโดนขังไปแล้ว
นะครับหลานผมสูงร้อยสามสิบหก สามสิบเจ็ดครับ ควายก็ประมาณร้อยห้าสิบห้า ถึงร้อยหกสิบ
สูง
เทียบเลย ห่างกันอยู่ ในกล้องก็คืบหนึ่งถ้าถ้าจริงๆหนึ่งคืบ มีหูไม่ใช่
เฮ้ยไอ้มึงขับอะไรไปน่ะ
ไปดูลูกตัวต่อไปดีกว่าครับ
เฮ้ย
อันนี้สายใบหยกครับ เพราะว่าเป็นลูกใบหยกหรือหลานใบหยกอะประมาณนี้ เจ้าของเดิมบอก ตัวสูงมากนะครับแม่นี้สูงร้อยสี่สิบหกครับ ก็เลยเรียกอีหยกตามเจ้าของเก่าครับ ยก ยกหันมานี่เร็ว นี่ครับ ผสม หยกอีหยกอีหยก ได้มาจากคุณติ่งชานรงค์นะฮะตอนเอามาสูงร้อยสี่สิบครับ มาอยู่ไม่ถึงอะไม่ถึงร้อยสี่สิบประมาณสูงร้อยสามสิบหกเซน มาอยู่กับผม สูงมาอีกสิบเซน อยู่ด้วยกันมาสองปีแล้วครับนี่ลูกสาวตัวแรกเขาครับ เป็นลูกซุปเปอร์ ซุปเปอร์จากบิ๊กไอฟาร์มครับ เป็นตัวเมีย นู่นอยู่ไกลๆนู่น ตัวนู้นชื่อเพิ่งเกิดนะครับเกิดหลัง แม่ปรินาอีกเกิดหลังปรินาอีกยังยังไม่เป็นสัตว์นะครับตัวนี้ เพิ่งเกิดแต่ว่าเขาสูงครับ ได้ความสูง ได้ลูกสองตัวแล้ว ลูกชื่ออะไร
ฮะ
ลูกชื่อปาอะไร
ปาดิชัด
ปาลิชัด นะครับตัวเมียนะครับลูก ของเจ้าหงอุทัย เลี้ยงอุยหุยดีครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้ยินเสียงคนมาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่ปาดิชัดอันนี้เขาปูนลูกอีตู้
อ้าวเหรอ
อีเจตู้
อ้าวมันตัวเมียเหมือนกัน
ปาดิชัดหนูไปอยู่คอน
โอปาริชัดไปอยู่คนคอกนู้นนะครับ ผิดตัวครับอันนี้ ลูกหงอุทัยเหมือนกันครับแต่เป็นลูกอีแม่นี่ฮะ แม่แม่ลูกเจตู้
เจตู้
ผิดตัวผิดตัว ต้องถามหลานผมครับเพราะมันจะจำได้หมดมันมันควายมันเยอะผมจำไม่ค่อยได้มันหน้าเหมือนกัน
นี่ปาริชัดอยู่นี่นอนอยู่นี่
เดี๋ยวไปดูปาริชัด อ่ะซุปเปอร์หรือเปล่า
ซุปเปอร์จริงๆ
อันนี้เอามาดูตัวตัวนี้ต่อไปเป็นลูกของแม่ตู้อันนี้เป็นลูกตัวแรกที่ผมผสมเทียมได้เลยครับ ผสมวันที่ ยี่สิบสี่ธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วก็เกิดเกิดวันที่เท่าไหร่จำไม่ได้ แต่จำวันผสมได้เพราะผมไปซื้อน้ำเชื้อแล้วผมก็ขับรถไปซื้อน้ำเชื้อตอนขับไปตอนตีสี่ ซื้อน้ำเชื้อเสร็จขับมาผสม
เฮ้ เพียมเพียมมันชนกัน
สิบโมงเช้า ไอ้ตัวไหน
อีปรินาชนไอ้หง
อ๋อมันขึ้นมันหยอกกัน หนุ่มสาวครับหนุ่มสาวหยอกกัน ก็เลยผสมก็เลยติดเลยฮะ อาบน้ำแข็งด้วยนะครับนี่อาบน้ำแข็งอาบน้ำแข็งไปผสมไปแต่ว่าตอนนั้นผสมหน้าหนาวมันเดือนธันวา
อ่างใหญ่มาก
ตอนนั้นยังไม่มีโควิดครับ
อ่างโคตรใหญ่เลย นี่ไอ้ซุปเปอร์ยืนอยู่นี่
นู้ตัวนั้นนะลูกเขาที่ที่ที่พูดไปเมื่อกี้เขาชื่อข้าวปุ้น จำผิดว่าเป็นปาริชัด เจตูยืนแล้ว เจตูเขาอ่างใหญ่นะครับลูกเขายังเด็กอยู่
ที่ขามา
จะข้ามมาหาแม่เขาแล้วนะฮะลูกกับแม่กันจริงๆเอาหิวนมแล้วโหไปเปิด เปิดให้มันกินนมเลย เปิดทั้งสองคอกเลย ต่อมามันเป็นลูกซุปเปอร์ฮะนี่อันนี้อันนี้ไม่มั่วครับเพราะว่าอันนี้ผสมหลอดเดียวอันนี้ผมอยู่ด้วย ก็คือผสมซุปเปอร์หลอดสีม่วงครับสมัยนั้น ซื้อน้ำเชื้อก้าวเจริญมาแล้วก็แถมมาให้
เออมันเข้าได้อยู่ดอก
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเปิดให้มันออกไปเลย เข้ามาดูครับ นู้นตัวหลบๆลูกของอุทัยนี่ตัวนี้ลูกของอุทัยครับตัวเมีย แต่ตัวนี้ลูกซุปเปอร์ นี่กระดิกหางได้แดดแดด ตัวหันหลังมาเป็นลูกซุปเปอร์ เพราะว่าผสมกับแม่ถุงทอง อันนี้เป็นสายใบหยกผสมกับ
เอ้ยยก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 
หงอุทัยชื่อปาริชัด เออ
เพี้ยปล่อยมันเลยเนาะ
ปล่อยลงน้ำเลยปล่อยลงน้ำเลย
ไม่ต้องของน่ะ
ครับผม อืมก็เฝ้าตัวเมียอยู่
ไปเจ๊ตู้
ดูวงเขา ดูเขาครับเขาคันศรครับคันธนู
เอ๊ะ เอ๊ะ
เปิดเลยเปิดเลยไปได้ไงแหละ ลูกซุปเปอร์
ไม่กลัวมึงดอกนะอีถุงทอง
เพิ่มจะขาใหญ่ยาวครับ ลูกโค้งอุทัยมันก็จะ ซอฟลงหน่อยนึง ดูคอขาเขาจะใหญ่ สูงใหญ่ครับซุปเปอร์สูงใหญ่ยาว แล้วก็จะตัวเมีย ก็ลากันไปก่อนเท่านี้ครับผม สำหรับแนะนำ ควาย ที่ เป็นสัตว์พร้อมผสม ควายเป็นสัตว์ดูยังไง เหมือนอย่างที่เราพูดมาข้างต้นนะครับประมาณนั้นนะไม่ไม่ได้ยากอะไรครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ